สวัสดีค่ะ สบายดี สบายดี สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องบุ้งกี๋กินไปเที่ยวไปไทยลาวค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาบอกเล่าประสบการณ์การไปเที่ยวลาวอีกนะคะเอ่อเราไปมาสามรอบแล้วนะคะ แล้วก็คลิปนี้ขอมีพูดเป็นอีสานปนด้วย แล้วก็ภาษาไทยบ้านเราปนด้วยนะคะ เรามาเล่าประสบการณ์การไปเที่ยวนะคะ เอารอบนี้เป็นถ้ำถ้ำที่วังเวียงนะคะ ประเทศลาววังเวียงนะคะ ทุกคนปีแรกรอบแรกนะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ เราไปที่วังเวียงเนาะเราก็ไปถ้ำนางฟ้านะคะ ทุกคนถ้ำนางฟ้านี่คือแนะนำนะคะ แนะนำเลยสำหรับคนถ้าสมมุติไปทริปนะคะ มีผู้สูงอายุนี่ถ้ำนางฟ้าก็คือว่าจะเดินง่ายหน่อยนะคะสำหรับผู้สูงอายุนะคะสำหรับคนเฒ่านะคะ ผู้เฒ่าผู้สูงอายุสินะคะพ่อแม่พี่น้องไปได้ง่ายๆนะคะ คือถ้ำนางฟ้านี่มันก็สิมีสะพานสีฟ้าเนาะก็สิย่างเข้าไปแล้วก็เข้าไปในถ้ำนี่ก็สิย่างง่ายจ้ะแล้วก็มีอีกถ้ำหนึ่งเนาะที่ว่าเข้าไปล่าสุดเลยนะคะ ช่วงสงกรานต์ปีนี้นะเอ่อถ้ำจังวสันจ้ะถ้ำจังนะคะก่อนขึ้นถ้ำมันก็จะมีพระให้เฮาไปไหว้พระขอพรนะคะ สาธุเฮาไปไหว้พระขอพรนะคะ เราก็จะได้ขึ้นไปข้างบนถ้ำจังทางขึ้นนี่ก็จะเป็นบันไดนะคะ ทุกคนคะนี่ก็วัดความเลยว่าผู้ใดนี่เอ่อสิขึ้นได้บ่แต่ว่าสำหรับตัวเองนี่ย่านความสูงแต่ว่าก็ขึ้นได้นะคะ ทางขึ้นก็ขึ้นได้เขาจะทำเป็นบันไดบันไดบันไดเป็นชั้น ขอโทษนะคะที่ต้องพูดปนกันเผื่อมีพี่น้องสปปลาวรับฟังอยู่รับชมอยู่นะคะ ก็ขึ้นบันไดได้แรกๆเราไม่กล้าขึ้นนะคะ ทุกคนเรากลัวนะคะ เรากลัวมากแต่ว่าเฮ้ยพอได้ขึ้นไปแล้วก็อืมคนที่มีอายุกว่าเราเขาก็ขึ้นได้นะคะ ทุกคนเราเดินขึ้นถ้ำจังได้นะคะ แล้วก็ไม่ไกลจากตัวเอ่อตัวเมืองวังเวียง ออกจากตัวเมืองวังเวียงมาไม่ไกลเลยนะคะ แบบเรานั่งมาแล้วบอกอุ้ยนึกว่าจะไกลคนขับรถนำเที่ยวเรานะคะ คนนี้เขาพาเรามานะคะ เราใช้งานเขาทุกรอบที่ไป ก็ออกมาไม่ไกลก็ถึงถ้ำจังแล้วนะคะ ทุกคนด้วยความที่ข้างบนก็จะเป็นถ้ำนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าถ้าใครได้เข้าไปในถ้ำจังที่วังเวียงนะทุกคนสาธุคุ้มกับการที่เราปีนขึ้นบันไดขึ้นไปมากนะคะทุกคนข้างบนคือสวยงามมากค่ะทุกคนค่ะข้างในถ้ำนะคะเฮาเดินเข้าไปในถ้ำนี่มันบ่ได้เดินยากนะคะเพราะเพราะเฮาขึ้นบันไดตรงที่เขาขึ้นที่เป็นทางตรงนั้นได้แล้วคือเข้าไปในถ้ำนี่คืออากาศบ่ร้อนเลยนะคะแล้วก็อากาศดีอากาศบ่ร้อนนะคะคือเย็นเราในผนังถ้ำเนี่ยมันจะเป็นเหมือนหินหินงอกหินย้อยค่ะแล้วก็สิมีน้ำหยดลงนะคะแล้วก็ในถ้ำสิระยิบระยับสวยงามมากแล้วเขาก็สิเฮ็ดไฟนะคะมีไฟตามทางเดินในเฮาไปเฮาเดินไปเที่ยวตามจุดนั้นจุดนี้แล้วก็จะมีจุดชมวิวนะคะเฮาออกมาถ่ายรูปนำนะทุกคนออกไปตรงจุดชมวิวนี่ให้เฮาออกมาถ่ายรูปได้พร้อมเราความที่เฮาไปคนเดียวนะคะ ลูกสาวบ่ได้ขึ้นไปนำเอ่อนางนางถ่ายอยู่ข้างล่างก็ไปพ้อคนเอ่ เมืองลาวคือกันเพิ่นอยู่เมืองแมดเนาะเพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นคนเมืองแมดเมืองแมดว่าซั่นเนาะก็ได้ย่างไปนำเพิ่นนั่นล่ะจ้ะเฮาก็เดินทะลุไปจนไปจุดเอ่อไปจุดไปพ้อมีองค์พระ สาธุอยู่ในถ้ำ เฮาก็ได้ไปขอพรเพิ่นไว้ว่า สาธุ ถ้าลูกมีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ครบ หนึ่งหมื่น คนเมื่อไหร่ว่าซั่นเฮาไปขอเพิ่นไว้ ลูกจะกลับมาทำบุญนะคะมาทำบุญที่ถ้ำจังอีกครั้งถ้าอยากให้ลูกได้กลับมาทำบุญก็ขอให้มีผู้ติดตามในช่อง YouTube ลูกครบ หนึ่งหมื่น คนด้วยเถิดสาธุว่าซั่นไปขอเพิ่นไว้พี่น้องผู้ใดมาพ้อคลิปนี้พี่น้องสปป.ลาวคันอยากให้ เอ่อช่องบุ้งกีไปอีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเฮาให้นำเด้อจ้าสาธุฝากกดติดตามให้นำแล้วก็ขึ้นไปกับทุกอย่างคือสวยงามค่ะบ่ผิดหวังเลยนะเฮาเบิ่งตามรีวิวนะก่อนที่เฮาสิไปนี่เฮาเบิ่งในรีวิวที่ว่าเขาเจ้ารีวิวไว้ในในช็อตเนาะในโอ้บาดอยู่ติดถนน เฮาเบิ่งรีวิวแล้วว่ามันก็มันก็น่าขึ้นไปนะคะทุกคนมันก็สวยงามนะคะไปง่ายค่ะ สิได้ไปอีกบ่รอบหน้าสิได้ไปทำบุญบ่คันแม่นได้ไป นะคะช่องเฮาจะเฮ็ด อ่าไม้เสียบเงินกฐินผ้าป่าที่เคยเฮ็ดอยู่นะคะ สิเสียบเงินขึ้นไปถวายเพิ่นข้างบน ขอให้ยอดติดตามเฮาครบ หนึ่งหมื่น คนนะคะเราผู้ใดที่ตัดสินใจสิไปเที่ยวสปป.ลาวบ่ต้องย้านค่ะ สาธุทุกอย่างมันบ่ได้น่ากลัวนะคะพี่น้องคนไทยทุกอย่างมันไม่ได้น่ากลัวนะคะมันไปเที่ยวง่ายไปถูกไปหลักเราจะ save ค่าใช้จ่ายเราได้เยอะเราไม่ได้ไปกับทัวร์นะไปสามรอบเราไปเที่ยวด้วยตัวเองไปขึ้นรถที่ขนส่งสายเหนือนั่งรถจากอุดรไปลงที่ตลาดเช้าเวียงจันทร์ก็ค่ารถแค่แปดสิบห้าบาทสำหรับเรานะคะเราไปง่ายมากเพราะเราบ้านเราอยู่อุดรเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มาบอกเล่าประสบการณ์การขึ้นถ้ำจังทุกคนเข้าไปดูคลิปเราได้นะคะคลิปเราจะอยู่ในช่องนะคะทุกคนกดเข้าไปดูได้ในช่องนะคะว่าทางขึ้นมันไม่ลำบากนะคะถึงจะเหนื่อยแต่ขึ้นไปแล้วคุ้มค่ากับการขึ้นมากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ช่องนี้ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสาธุครบหมื่นคนมื้อใดลูกสิไปไหว้ที่ถ้ำจังอีกเด้อสาธุสาธุบายไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ